อาจ๋ามาเอ้ย วันนี้มีเจ้าภาพใหญ่ พามาวิปัสสนา โน่น ต้นยางนา นี่เขาเลี้ยงกบด้วยนะเนี่ยกบเต็มแล้วนั่นน่ะกบเนี่ย ยางนาคาเฟ่ อ่ะ มีกุฏิเจ้าวาดด้วยเนี่ยเจ้าวาดนั่งอยู่เนี่ย เห็นไหม ต้นไม้นี่ยอดเลย เจ้าวาดอยู่นี่ ยังไม่ชัดไม่ชัดนะ ซูมก่อนซูมก่อน เจ้าวาดเจ้าวาด เอ
แซบแซบ้แซบแซบนะ
ยแซ่บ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  มาเลยจ้ามาเลย อ่ะ อันนี้เขาเลี้ยงกบนะเนี่ยเต็มเลยกบเนี่ย
อืม
ทั้งกบทั้งเขียดร้องละงมเลย
ที่บ้านแม่งล้อไปเขียนไปจับทุ่งนา
เออ
ไปกบต้องเลี้ยง
เออเจ้าวาดแต่มันเขาจับกบเป็นตัวตัวเลยมาใส่ให้กินเนี่ย อืม อืมโอ้สะท้อนแสง เอาไปหนึ่ง